อืม ธรรมดาเขาป้องหุ่นนะเลี้ยวมาเนี่ย
แมน อันนี้มันคือเลี้ยวมากพี่วะว่า
โอ้ยไล่กินหมดแล้ว กักสองกักสามหมดเลยแล้วแต่เจ้าล่ะกักคือกันแล้วเอาดีล่ะ
กินข้อมึงนี่เนี่ย
โอ้คนมันให้กินบ่ไงเอาดีล่ะไปไป
เขากินโลด
กินมันโลด
ไม่กินแล้ว แล้วแต่เจ้าแล้วข่อยไปเขาฮอดแล้ว
ไปของฮอตด้วยกันไปของฮอตด้วยกันเนาะ
ไปเขาฮอดเดือน
กักมันโลดนะเฮา
อันพ่อรอแล้ว
แล้วลองเบิ่ง
เอา
ไปขากไปก่อน
เอาเอาแต่เอาเร็วกว่าตาหนึ่งอยู่ไอ้
ลมหมดที่ล่ะ
ลมเลย
ลงไปได้ลง
เอาล่มก็ล่มดอกยันบ่เจ็บเข่าก็ได้
เอารวมรวดไปเนี่ยเนี่ยขาฮอต
บ่ได้
มันทำไมอยู่ห้องห้องห้องเอาหลอดตานี่ต้องบอกเขาเขาด้วยเหรอ
เฮ็ดอะไรกัน
เอาเอาข่อยยอมก็ได้เอา
นี่เข้าไปจอ
เออเฮ็ดเอาพ่อใหญ่เอ้ยเฮ็ดเอาแล้วแต่มักดอก เข้าเลยแล้วข่อย
เอา
ไล่กินเลยแล้วข่อย
ลบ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 กินไม่ได้ดอกลบ
ไอ้
โอ้โหไล่กินเลย
ไล่กินแล้วแล้วจะตายนี่
ให้ให้ไม่หาอยู่นี่
แต่กินสองเขาก็ชนะอยู่เมื่อกี้นี่
เอา
เอาเข้ามานี่เขาจะไปใส่ เสยบ่ปากเขาออกหยังบ่ได้เขามานี่เขากินเออเสยบ่ปากมานี่เอา เอา โอ้ข่อยก็กินทางนี้แหละพ่อใหญ่
ไป
หมดสองตัวไปยังจะเอาไปอยู่อ่ะหกจี
ไปเฮา
เขากิน
ฮอต อืม
เอาเอาผิดผิดพลาด
กินอีก
ไอ้บ่ได้แล้วมึงอ่ะเบิดแล้ว
กินสองก็บ่กินเนาะ
หืม
ชุดไป
เนาะบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังมันบ่เท่ไอ้
หกทีบ่พยานหรอก
ไปเฮา
บ่ที่
<laughs> มันบ่เท่
บ่อย่ามาขึ้นมัน มาขึ้นนี่ฮอตเฮาก็มีอยู่
เออฮอด
เอา ถือซะเนาะ ถือของใหญ่ซะเนาะ
เฮามานี่ปึ๊บ
กินสองกินสอง
หืม
กินสอง
พี่เด่นอ่ะพี่เด่นอ่ะ
คำนี้แหละให้เขากินแล้วเนาะ
อืมให้เขากินไปเข้ากินสองไป
กินแล้วเนาะใครสิบ่กินเนาะ
แยกกันกิน
เออเออบ่ต้องบอกเขาเขาลืมแล้วล่ะอืม เอาเอาบัดนี้ เอออย่าอย่า
อืม
ตีสองขอยอมแพ้ขอยอมแพ้
เอาหั่นน่ะย่อมก็ย่อม
อืมโอ้
จากกีฬาเฮ้ยเดียว
เอากิน
อ้าวแล้วขังไว้อ่ะ
เอาโอ้โหดไล่แต่ว่าตานี่ปะ
นี่อย่างคือครั้งวันนั้นน่ะ
นั่นเนี่ยขังไว้ยังเนี่ย
เหม็น
ขังเลยเอา
กินทั้งใดก็
เขากิน
กินทางใดเรื่องกูแล้ว
ว้า
เอา
มากเลยเมื่อ
เอาเอาไปไหนไปที่ดิ
กินยังไงวะ
เขากินมันเราเป็นอย่างนี้
อืมมาโลดจักไปเบิด
ไปกินเลยเขาไปไหนไม่ได้หรอกฟังได้พี่เออไปไหนไม่ได้ตัวนี้กากไปอยู่
เออ
ไว้ไปไปไป
เออ เอา หนีแม่เขากินสามคือสองเลย
ว่านี่นะได้อุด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 พญอุดอุด
วุ้ดเดี๋ยว
พูดไว้
เอออุดไว้
เออ
มาแล้ว
สู้กันเองบ่
พญแหลม
ออกมาได้
จี้ตาหรือถึงขาขาดูตา
ออกมาได้
โอ้โหรั่ววะ
ตอนบ่ายให้งานไม่ได้แล้ว
อันไม่อีกไหมเอาไปเอานี่ไปตันไปกันนะ
ที่มันนี่บ่
เขาฮัดเย่เขาฮัดอีก
เอาดิเออ
อ้าวไม่มีตัวหยาง
เข้าฮอตอีกแล้ว
เอา
โอ้
ตัวนี้ฮอตเด้อเด้อ
เอาเอา
เอาหมากใส่ไปไปยัง
ดูดีๆเด้อ
เออ
เออดูดีๆเด้อเดี๋ยวก็
เออ
มาทะเลาะกันอีก
บ่ทะเลาะแล้วไม่เชื่อจับออกสองตาสามตาหรอก
ปล่อยมันกินสองแล้วเป็นยัง
ที่นี่
สองเราไหลไปสปอร์ต
เขาก็กินสองคืนเนาะไอเสือพันย่างออกมาเนาะ
สปอร์ต
โอ้สปอร์ต
ป้าบป้าบ
เออแนวนี้
หอดสองตัวได้ล่ะบานเนี่ยง่าย
หาขากูอีกบ่
เอ๊ะ
ไม่ว่ามันจะเจ็บใจนะ จี้ตาไม่ยอมเดียวกันมึง จี้ตาลวดนะคะนั่นละ ขำมาได้ดอกขำมาได้ดอกเจ้าอยู่ตาได้
ไปแล้วเบิดบันรวนเลย
เออมันขาเจ้าไม่ได้ดอก
เฮ็ดยังน่ะ
เจ้าขามันเจ้า
โอ้ตังไม่จ้า
เจ้าพี่
ไปแล้วปล่อยแล้วมือน่ะ
เออว่าว่าเออจะไม่จอบ
ไอ้เอ้ยมันจ้องไว้อีกสิล่ะมือมันบ่เห็นเหรอ
เออ
เฮ้ยจัดไป
เห็นยังเขาว่างจนไหนนั่นเราอะ
มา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 พี่ไอ้ตาบอดมาพี่
ว่าบ่คือแล้วนี่ เข้ามาหยังพ่อใหญ่แหลมเข้ามาหยังมา
อืม
ไล่
เฮ้ยกินทานตะวันบ้างดิ
นี่
ธนวันสังยัน
ทานตะวัน
<laughs> ใครพูดวะ
อืมบ่เคยเห็นท่านตะวันสักยัน
ไอ
ไปตามก้นกันไป
อะไรนะที่เขามาคล้ายๆแบบ
ไปเจ้อาจารย์มาเอาน้ำตะวันมาเนี่ย
ดิจิตอลอะไรนะ บริษัทอะไรนะดิจิคอดิจิ
เอาว่ามันแก่ปะ
ไปทางนี้
คออะไร
เห็นไหมล่ะพี่มาดร้องแล้วอยู่อะ
ต้องต้องเจียวอ่ะ
ไปทางนี้
อาจารย์
เอาให้เราเนี่ยโอ้ยหมอนี่ไปเศร้าลงว่ามันเกียไก่เว้ย
อืม
กินได้แล้วนั่นนั่นนั่น
โอ้ยเราผิดชอบร่วมกันจนเอาเทแล้ว
ไปทางนี้ก็น่าเอา
ไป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 จอบเยี่ยสองคนแล้ว ที่ไหน
สามเลย
ไม่รู้ว่าทางใดก็ได้
แต่ข้างในมันทำมาดีมากเลย
กินให้กินก็ได้
ยังผสมกันป่ะ
โอ้ยมันมียังคน
มี
ขี่ไก่คุณกลัวได้ขี่ไก่
พี่ไก่แห้ง
ขี่ไก่แห้ง ไก่กลัวแต่ขี่ไก่แห้ง
ของแท้ตัวนี้
ของแก่ของแก่ นัวดีขนาดละ
ตัวไม้เข้ากันเลย
เขากักไปเหมือนเรามันกิน
อ้าวจะไปเป็นไผ
อืม
อืม
นี่เด็กกินสอง
ใส่นั่น พุ่นไปเรียนอยู่ป่ากล้วยพุ่น
เอาดีบ่
เกือบแล้ว
เสื่อมลาเลยครับเนี่ย
เอาไป
เอาเลยเอาเลยเนี่ยแล้วถามกล้องเรา
บ่มาคำนี้แล้ว
เอาเลยไปเยี่ยมมาเนี่ย
จริงเลยเอาจริง
ได้แล้วได้แล้ว
กดลั่นเลยเนี่ย
เพื่อกัน
แกเป็นพระมันมา
สามเอาไปอาจารย์สองอ่ะ
โอ้เมาห่อเป็นไงอ่ะ
โอ้อันนี้บ่ได้ว่ะอาจารย์หยาบว่ามัน
หยาบหยาบเอา
ที่หนังเว้ย พี่นะ
ใส่เปลือกใส่เปลือก
เจ้าเขามาอย่างบ่ใหญ่ฟรีเด้นี่ ว่ายังบ่เสียข่อยแหม่
ตา
โอ้ย
หยาบว่ามันที่หนัง
ฝุ่นทางนั้นออกปากฮู้แล้ว เอากิน
มันตั้งหน้าตั้งตา
ฟรีอีกเด้นี่ฟรีอีกเด้นี่ เอาไว้เอายังบ่เสียอะไรกินเลย
นี่หนีเดี๋ยวก็บอกกิน
<laughs> สองอีก
เบอร์นี้เบอร์นี้ไปนี้เอากินนี่อุด
ว่าได้ปะ
เอาฮอด
สองคือเขา
เดินลูกลัง
เอาทางใดมาเอาทางนี้นะ
นี่ หลับข้าว
ต่อ
ต่อกระตัวจะมืดตัวยางเหรอบ่ยี่อยู่ไปใส่
ก็บ่แทรกกินเมื่อกี้นี่
มันนี่ไม่ได้ไป
มันมาท่านแล้ว
แทรกกินเลยนะ
แหลมอย่าเลือกดิ
อันนี้เป็นแต่แรมนะให้กินซื่อๆในย่างเข้ามาเขาฮอตไงเลย
ต่อหก เขามาจอหน้าบ้านเราแบบที่นี่
โอ้เขากินเขา
เขาจะได้หอดเครื่องสนาม
โอ้ยกำมาเถอะ ไม่เลี้ยงก็ถือเขาก็ยองกันเดี๋ยวจะไปแนวใดที
โอ้ยจำนวนนั้น
อันนี้คือกินอย่างเดียว
โบเก่ง
เฮ็ดแบบนี้ทุกเทื่อนะชนะทุกเทื่อละ
โอ้หลับพาพี่ดีว่ะ
เอาบุกเข้าไปเบิ้ง
เออเดี๋ยวมังจีเนี้ยมันตั้งรักก็ได้นะพี่นี่
จะลงไหม
ไปเอามาเบิด เอาแม่สองหาม
สี่อย่างเดียวสองนี้ก็ได้
เอวตู่อีกแล้ว
ปี
มันไม่ไม่มึง
แล้วก้อนไปยี่แล้วก้อน
ฮะ
พึ่งไหน
เขากินมันหลดนะ
เอาเลยเจ้
เอากินไหม
ออกแล้วมันก็จะเรียก
เอากินเป็นแรกอ่ะ
มันน่าก่อนเลย
เมิด
รถทำลอง ไปนี่เป็นไงครับ
ไม่เคยชนะสักทีเลยใช่ไหมเออ
มันจะหนักไปใส่
แม่
เขากินหนีเขากินไปยังเขากินเลยนะ
แม่
สี่สี่สี่
อย่าจี้ อย่าจี้อย่าจี้ <laughs> เดินไปเนี่ยเดินไปเนี่ย
เดินเลยตัว
เออ
กิน
เอาตาได้ปะ
ผมกินสอง
แต่ตัว
ขึ้นมา
เอ้า ตัวนู้นเอาอลิสมาทำไมอีก
เดินไปเนี่ย
ตอนนี้มันขาดอะไรพี่
เอ้า
เลนนั่นแหละออฟเลนนั่นแหละ
เอามาแล้ว
เมียมจากไปสิไปเสียเรื่องตันหมดโอ้ยมหมดตัวยางว่ะ
เออ ถ้ามันไม่ฟาร์มเหรอ
ไม่มีตัวยาง
ปลาเลย
ไม่มีตัวยาง
ปลาเลย เอาปลามา
เอากินบ้า
เอากินเนี่ย
กินมาเลยเนาะ
เออเออเออพี่อยู่แล้วพี่อยู่แล้ว
ตัวยังไม่ฟาร์ม
เออคนเงี้ยสองกันล่ะ มันได้เงี้ยเงี้ยบ่ได้
พูดเซ็งเลยเสียที
เอาแง่ที่ละ
นี่ไงแม่น่ะ
แง่เลยสองสาม
เนี่ยกินทางนี้ก่อนเออ
เออกินทางนั้น ทางใดต่อย่าง
ต้องกินน่ะ
กินกินกิน
กิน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 
กินตัวใดเจะกินตัวใด
โอ้ย
เขากินตัวนี้ไหมไงเออกิน
กินไป เขาฮอต
ปาบ
กิน
วัว
เอา
แม่มดูดิ
เอา
เอ้ยเอ้ย
สามสองเอา
ตอนนี้
อันไว้อันไว้
กินกินคนเราคือบ่จับกินคนโอ้ยมัน
ว่าเป็นยังน้อยยังได้มันก็จ้างนะ เสมอยังดีอ่ะ
แต่ยังจะกินหนึ่งโมงคนอยู่ไหม
ไอ้ส่วนนี้ไอ้ส่วนนี้
ออกมา
ไป
เฮ้ย
ตายแล้ว
ตายแล้ว
โอ้
พี่เลือกเลนออฟ
เดิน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 มีตัวเดียวดีเราไม่ใช่มีเจ้าเย็นเลย
เพราะเราคุยกันอยู่สองคนไง
ยิน
ว่าเสมอเลยว่ะ
พี่เลนก็เอาเมกามาเลย
มันมีตัวยางที่กัน
มันจะรวม
เอา ยังแท้กับพูดละตัวอ้าวบ่เอาอีกเขาหัดไม่ใช่ชนะได้เนี่ยเจ้าอ่ะหมากสองตัว
ตัวได้โอเมก้าก็ออฟเก่งนะ
เออ เรียบร้อยงงกันไปฮะละเดี๋ยวก็มาตัวยางแล้ว
พี่
งงกันมา
ตีกันได้ทั้งวัน
อืม
มันไม่ตายพี่ก็ไม่ตาย
อ้าว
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 ตอนนี้
เอา
งั้นไบรอนพี่มาแล้วเนี่ย
อ้าวต้องออกอ่ะ เอ้าอยู่ออกไปไหนเฮ้ยคนละเจ็ดโว้ยไม่ใช่
อยู่พี่ไหม ตาย
โอ้เยี่ยมเลยดีว่ะเกือบด้วยเจ้าอ่ะ
ยังจัดเลยคอมโบทาร่า